สบายดี
สบายด
สบายดี
สบายีดีทั้งสองเนาะ
โดย
อืมมาแพ็กคู่ได้มานี่
เอ้อมี อันมีผู้ใดเข้ามานำมื้อนี้
น้อง
น้องน้องสาว
โดย
อ่า
น้องสาวแท้ๆได้บ่
โดย
อืม
แท้บ่แท้ก็บ่รู้เนาะส่ำแฝดแล้วนี่
<laughs> หน้าตาคือกันซ้ำเนาะ อ่ะทางเอื้อยสิขออนุญาตถามชื่อน้องละชื่อแนวใด
เป็น
ชื่อสมปอง
ชื่อสมปอง
อื
โดย
ม
น้องสมปองอายุจักปีเลย
สิบสอง
สิบสองปี
สิบสองปี
โดย
ปัจจุบันนี้ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้า
อืมเรียนฮอดไสแล้วทุกมื้อนี้
ปห้า
เรียนฮอด ป. ห้า
โดย
อืมเสังแล้วบ่
อืม
เซ็งแล้ว
อืมเป็นจั่งใดการเสังนี่
รู้ผลแล้วบ่น้องละ
กะกะว่ากะว่าสิได้อยู่บ่
บ่รู้
<laughs>
จักสิได้บ่ได้
อืม
<laughs>
เซ็งแล้วยังสิได้ไปเซ็งอยู่นาซายอยู่
อื
อ๋อบ่ได้เสังอยู่ในบ้านตนเองบ่
ม
เซ็งในบ้านตัวเองพร้อม ในบ้านนาซายพร้อม
เอ้าเสังเสังสองบ่อนพู้น
โดย
เออช่างว่าแท้บัดนี้เนาะ
อืม
อืมบัดน้องแก้วบ่ไปเสังนำบ่ซะ
ไปเซ็งหาหน่อไม้ดอกกระเจียว
มื้อนี้บ่ไปหาบ่มื้อนี้
เสัง เสังเสังการหาพู้นนี่เนาะ
มื้อนี้ปลูกมัน
ปลูกมัน
โดย
โอ้
อืมแต่
สาวปลูกมันบัดนี้
บ่อัน บ่อยากสิเชื่อว่าปลูกมันเป็นเจ้าว่า <laughs> เอาทั้งปลายเสียบลงบ่จัก
มันจั่ง
ก็สิประมาณนั้นแหละ
มันจั่งสบายเนาะมันจั่งบ่ได้ก้นมันหัวมันเนาะ
<laughs> เพิ่นน่ะปลูกเอาแล้วมันซื่อบ่แล้วมันก็สิเกิดอยู่บ่เนาะ <coughs> แล้วได้น้องละ
ยัง
ยังบ่ทันแล้วยังหลายเติบบ่
โดย ยังหน่อยหนึ่ง
อื
หน่อยหนึ่งกว้างบ่บ่อนปลูกมัน
ม
ฮะ
กว้างเติบบ่
นิดหน่อย <laughs> ซอยไปก็เห็น
เอ้
อืมอยู่นี่
อ
โดย
ปีกายนี่ปลูกบ่ปีกายนี่หาก็ปลูกปีนี้บ่
โดย อันนี้ก็ของอ้าย อ้ายอยากปลูกซุหมู่ซื่อ
อ๋อ
อืมอือๆๆ
แม่นแหละเฮ็ดหมูได้เนาะอีกอย่างมันก็เป็นรายได้ของเราอีกปลูกมันนี่ก็ได้
ๆ โดย
อืมอาจจะอาจจะเป็นปีละเทื่อก็ช่างมันเนาะอย่างน้อยก็เป็นเงินของเราเอง
โดยโดย
โดย
เป็นเงินปีว่าซั้นซะตัวนี้อืม
โดยไผถักผมให้มื้อนี้นะคือว่าบ่เคยเห็น
แม่
แม่บ่อ๋อเด้อ
เปลี่ยนลุคตลอดว่าซั้นนะน้อย <laughs> อา
เนาะ มาอันรอบหน้านี่สิลุกไหลเลยบัดนี้
อาได้ได้ลุคแบบเนาะเพราะว่าคนคนงามอยู่แล้วเฮ็ดได้ก็คือหั้นนะ
แต่ก็งามได้นี่นะ อืม
อ่าเฮ็ดทรงใดก็เข้า
อย่าย้องหลายน้องเขิน
ยัง บ่ได้ญ้องเนาะ
ความจริงเด้นี่นะเออ
อ่า ความจริง
โดย
ตั้งแต่น้องสมปองเพิ่นไปโรงเรียนมาไสบัดนี้
โรงเรียนพัก
โรงเรียนพักบ่มื้อใดไปอีกบัดนี้
อืม
มื้ออื่น
มื้ออื่น
มาเอิน
มื้ออื่นนี่แม่นเริ่มเสังบ่
บ่ มื้อ อื่นไปเฮ็ดรั้ว
เฮ็ดเฮ็ดรั้วโรงเรียน
โดย
เอ้าก็เฮ็ดรั้วหยังบัดนี้
เฮ็ดรั้วเพิ่นนั่นสิตานผักกะตูปองเยี่ยมเพิ่นสิพักแล้ว
อ๋ออือๆๆ
อาๆๆโดยโดยโดยคือว่าสองสาวเอื้อยน้องนี่สิจ่งผมมันยาวส่ำเอื้อยบ่นี่นะ
โดย
เผลอๆสิยาวๆกว่าเอื้อยแม่งเนาะ
อืม สิเฮ็ดให้คือกันเลยเดะนี่เนาะ
โดย
ขนาดหน้าตายังคือกันเดะ
<laughs> แม่นพากันข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
อ่า
ข้าวเช้าหั้นใด
ข้าวเช้าน่ะกินแล้ว
อ
เหนื่อยแล้ว
ขึ้นมาแต่วัดก็กินเลย
ืม กินกับหยัง
อืม
ป่นกบ
ป่นกบอืมหน่อไม้ต้มพร้อมบ่
อือ หน่อไม้ขาย
ป่น
หน่อไม้ไว้ขาย
ดอกกระเจียวเด้ซะ
โดย
ขายเบิดแล้ว
บ่มีบ่ดอกกระเจียวซะ
ยัง
ดอกกระเจียวเด้มีบ่มื้อนี้
ดอกกระเจียวจักในตู้ เขาไปหาอยู่ หากน้องบ่ได้ไปหาดอกกระเจียว
อืมอืมมื้อนี้น้องปลูกมันมื้อนี้เลยบ่ได้ไปหาเอาบ่ผู้บ่าวมาปลูกช่วยนี่
โดย ปลูกคนเดียวก็ได้ <laughs> ย้านผู้บ่าวบ่เอานำ ปลูกคนเดียวก็ได้
เนาะ
เอายันว่ายันว่าอยากได้ผู้บ่าวมาปลูกช่วย <coughs> มันแล้วไวเด้ค่ะน้องหล้าเอ้ย
ปลูกกับน้องสองคน
มาเบิดมัวแต่สิเขินสิอายกันบ่แล้วซ้ำบ่จัก <laughs>
<laughs>
น้องสมปองก็ปลูกเป็นบ่ปลูกมัน
ปลูกเป็น
เอ้อเก่งเนาะไอ้น้องเจ้าอือปลูกเก่ง
อืม โดยโดย ปีหน้าก็ใหญ่ทันเอื้อยแล้วนี่
เอาคือเอื้อย
จักว่าสิใหญ่กว่าเอื้อยซ้ำบ่จักเนาะ
เป็นเป็นน้องติดกับอ่าน้องแก้วเลยบ่
โดย
อ
อืมแม่นืน่าเป็นน้องสน้องน้องสาวหล้า
ม
โดย
เออ
อืมโดยโดยโดย
มีมีอ้ายเป็นอ้ายกกเนาะแล้วก็มีน้องสาวอีกสองคนคือน้องแก้วแล้วก็น้องสมปองเนาะ
โดย โดย
อืมสามอ้ายน้อง
อืมเสียงค่อยทั้งสองเลยเนาะ <laughs>
เว้าดังดัง
<laughs> บอกบอกบอกแต่น้องเนาะบ่บอกตัวเองนำ
บอกน้องได้นี่นะ
<laughs> เอ
<laughs>
อ
เป็นจั่งใดทางน้องแก้วอ่ายังโอ้ยังลมกับผู้บ่าวทางฝั่งไทยอยู่บ่หือคือ
เพิ่นบ่ได้แชตมาแล้ว
อ้าวคือว่าบ่ได้แชตมาแล้วบัดนี้
บ่รู้
บ่บ่ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเป็นญ้อนสาเหตุหยังหั้นนะ
บ่
ก็คือเพิ่นเงียบไปน้องก็บ่สนเลยแม่นบ่
เพิ่นเงียบน้องก็เงียบคือกัน
อา
อื มอือๆแม่นเพิ่นยากเวียกยากงานเพิ่นบ่เนาะ
บ่รู้
บัดทีนี้คนอื่นได้สะทักเข้ามาหาอยู่บ่
ทักเข้ามาอยู่
อืมอือๆๆคือทางน้องแก้วก็ได้ตอบแชตตอบ LINE เพิ่นทุกคนบ่
ตอบอยู่ คันคาเวียกก็บ่ได้ตอบ
อืม โดยโดยโดยอืมแต่ละคนแบบว่าทักเข้ามาในนามแบบจีบเลยบ่น้องหล่ะ
โดย
อืมอือๆแล้วทางน้องแก้วนี่รู้สึกแนวใด
แบบว่ามีคนเข้ามาจีบเราเลยเลยเนาะ
โดย
ก็บ่รู้
บ่รู้ใจเจ้าของอีกแล้วบัดนี้ คิดว่าดีอยู่บ่มีคนแบบมักฮักมักฮัก อั่น ฮักเราหลายนี่นะ
ก็ดีอยู่แต่ย้านอันนั้น
ย้านมีคนเสียใจบ่หรือแนวใด
บ่ได้ย้านมีไผเสียใจแหละ หากเพิ่นอยากจีบไวโพดแต่น้องก็บอกว่า พังเบิ่งนิสัยกันก่อนแนวนั้นแนวนี้เพิ่นน่ะใจร้อนโพด
อืมอือๆ โดย คือทักเข้ามานี่อยากเป็นแฟนโลด
โดย
อืม ยังบ่ทันให้ทางน้องนี่ศึกษาเบิ่งใจอิหยังซ้ำ
โดย
อา โดย ๆ
รู้ รู้ปึ๊บสิเป็นปั๊บนี่ก็บ่ได้เดะน้องหล้าเนาะ
โดย
โดยๆ
อืม
บัดทีนี้เนาะ อ่า มื้อนี้เอื้อยมาก็คือสิมีประเด็นอยู่น้อยหนึ่งเนาะ หลายหลายคนเพิ่นก็ค่อนข้างดราม่าเรื่องค่าสินสอดน้องแก้ว คือว่า เพิ่นว่าคือว่าแพงแท้น้องแก้ววะ แพงกว่าสาวไทยอีกเพิ่นว่า อ่ะ ในความรู้สึกของน้องแก้วนี่คิดแนวใดบัดนี้
จักเดะ
<laughs> เออ อันนี้มันก็แล้วแต่บุคคลเนาะ
โดย
อ๋อ
คันคนค่าดองบ่แพงเขาบัดเฮ็ดหยังบ่เป็น อันนี้น้องก็เป็นเบิดทุกอย่างเลย
โดย
เฮ็ดหยังก็ได้
โดย อา
อืม
อา อย่างเช่นน้องเฮ็ดหยังอะ ยกตัวอย่างขึ้นมาที่ว่าเป็นเบิด
เป็นเบิด เฮ็ดข้าวเฮ็ดแลงเฮ็ดงายที่ว่า
โดย
ปลูกหมอกปลูกมันไปหาหั้นหานี่ ฮั้ว
โดย ก็คือ
ก็คือเนาะ
ฮั้วหั้นฮั้วนี่
<coughs> เอาง่ายง่ายก็คือที่ว่า อ่า คือน้องนี่มีพรสวรรค์หลายอย่างเนาะ มีความสามารถหลายอย่าง
โดย
โดย
อ่ะ บ่ว่าสิเป็นการหาอยู่หากินหรือว่าเวียกงานเรือนชาน
โดย
หรือว่าเฮ็ดเวียกต่างต่างน้องก็เฮ็ดได้เบิดเนาะ
โดย
อื
อืม
ม
ถึงว่าบ่แม่นว่าเราแต่งแล้วบ่แม่นว่าสิมา อั่น หยัง นั่งนอนท่าใช้เงินอย่างเดียวเนาะ
โดย
ว่าน้องนี่ก็เป็นคนขยันแหน่ ดุหมั่น
โดย
อ่า หานั่นหานี่เนาะ
โดย
โดย
อ่า บ่คือบางคนเนาะอาจจะเป็นแบบค่าดองถูก
อืม
แต่งมาเพิ่นมีแต่นั่งท่าใช้เงินอย่างเดียว
โดยโดย
ถ้าเพิ่นมักแบบนั้นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
แต่ว่านี่เรานี่ความสามารถเรานี่หลาย คือเรานี่ก็มั่นใจตัวเองเราแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าความจริงเราเฮ็ดอยู่แล้วทุกมื้อนี้ก็ดาย
โดย
อืม
โดย โดย อา <coughs> ทางน้องนี่อุปกรณ์การเรียนนี่ครบเบิดแล้วบ่น้องหล้า
น้องสมปอง
ขาดหยังแหน่
ขาดไม้บรรทัดกับยางลิปมิก
อืม แล้วก็อิหยังอีก ส่ำนี้ <laughs> คิดก่อน
คิดติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกว่ามีหยังแหน่ที่ขาด อ่า เพราะว่าการเรียนหนังสือเราต้องมีเครื่องอุปกรณ์ให้ครบเนาะ
<laughs> โดย
แล้วก็ปึ้ม
ปึ้มปึ้มเขียนเนาะ
ปึ้มเนาะ
ปึ้มใช้ไว้เขียน
อืม ส่ำนี้บ่
โดย
<laughs>
แล้ว อ่า น้องสมปองนี่สิเรียนฮอดไสน้องหล้าคิดไว้อยู่บ่
ว่าเรียนฮอด ป. ห้า ก็ออก
เอ้า คือว่าสิออกน้องหล้าบัดนี้
เอ้าคือว่าออก
บ่มีเงิน แม่บ่มีเงินส่งเรียน
แม่บ่มีเงินส่งเรียน
อื
โดย
ม
จบ ป. ห้านี่สิออก
โดย
แต่สำหรับน้องนี่มีความฝันอยู่บ่ว่าสิเรียนฮอดไส
โดย ว่า ก็สิเรียนฮอด ม. สี่ก็พอ
อื
เรียนฮอด ม. สี่ ถ้าเป็นไปได้เนาะ
ม
โดย
พอได้ใบประกาศเนาะ
อืม
โดย
โดย
<coughs> จบชั้นกลางเนาะ ถ้าจบ ม. สี่ ถ้าจบถ้าจบ ป. ห้า นี่มันสิจบชั้นชั้นแรกนะตัวนี้ อ่าใบประกาศใบแรกคือใบปาใบประกาศ
อืม
ป. ห้า
โดย โดย
อืม
แบบว่าน้องก็มีความฝันอยู่บ่ แบบว่า
แบบใหญ่ขึ้นมาสิเป็นหยังน้องหล้า
สิเป็นหมอ
โอ
สิเป็นหมอ
โด้ย
อ่า
คือว่าอยากเป็นหมอน้องหล้า
จึงได้ช่วยเหลือคน
อ่
เอ
ช่วยเหลือผู้เฒ่า
า
อ
ผู้แก่
โดย
โดย
โดย ป๊า ความฝันเพิ่นยิ่งใหญ่แรงอะดีเนาะ
ไกลกว่าเอื้อยเดะนี่เนาะ <laughs>
<laughs> น้องแก้วเด้
เอื้อยนี่เบิดแล้ว เอื้อยนี่เบิดสิทธิ์แล้ว
บ่คิดแล้ว เอื้อยนี่ก็ความฝันก็เป็นแม่บ้านที่ดีเอื้อยนี่
โดย เป็นเอื้อยที่ดีซะเนาะ
อ่าเป็นเอื้อยที่ดีพร้อม อ่า ดูแลเนาะ ตอนนี้น้องยังเรียนอยู่ก็ต้อง
เออ
อ่า อยู่ซุกยู้น้องหั้นแหละเรียนบัดนี้ ต้องไปหาเงินส่งน้องเรียนเดะบัดความฝันน้องอยากเป็นครู
โดย เป็นหมอปะ
เอ้อเป็นหมอเนาะ
เออ
<laughs> เป็นหมอนี่ก็ดีน้องอย่าง คือสมมุติเราเรียนจบหมอมาแล้วเนาะ
โดย
อ่ายกตัวอย่างก็คือแบบคนรู้จักเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็สิได้กวดให้สบายเนาะ
โดย
อ่า อย่างเช่นเอื้อยนี่จะปวดท้องซะเนาะ
อืม
บ่ได้ไปหาหมอนี่ ต้องผ่านมือน้องนี่แหละ เออ <laughs> อืมความฝันเนาะ
<laughs> อันนี้ก็คือความฝันของเจ้าเนาะ ที่ว่าใหญ่มาอยากเรียนเป็นแพทย์เป็นหมอ
โดย
ถ้าความฝันบ่เป็นจริงเดะน้องหล้า
ก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังเนาะ
อื
โดย หาเฮ็ดเวียกแถวบ้านนี้ก็ได้
ม
อืม
โดย โดย โดย
เพราะว่าความฝันเรานี่ก็ อ่า ฝันได้อยู่แต่ว่าเราต้องสู้ด้วยเงินน้องหล้าเนาะ
โดย
อ่าเฮ็ดฝันไว้แต่เงินบ่ถึงนี่ก็
โดย
จั่งใดก็ได้แต่ฝันอย่างเดียว
โดย
อืม ไปบ่ถึงเนาะ
อืมอือ
เอิ้นไปบ่ถึงฝัน
คันแบบว่าเป็นครูเป็นแบบนี้บ่มักบ่น้องหล้า เป็นอาจารย์สอนนี่
บ่มัก
อา
บ่มักเนาะ
เป็นแนวใดคือว่าบ่มักน้องหล้า มีเหตุผลบ่
อือ
เป็นแนวใด
แนวใด
ถ้าเรียนอยู่ดงมะแงวเป็นครูเด็กน้อยนี่บ่มัก
เออ
เขาขี้ดื้อโพด
<laughs> แม่นน้องหล้าเอ้ย
เออ
ทางทางทางบ่าวลัดนี่ก็สิเว้าอยู่เนาะ ปวดหัวว่าง่ายซะไป อ่ะสอนเด็กน้อยนี่ปวดหัวเนาะ
เออ
อ่า ยกตัวอย่างนี่ก็ได้
โดยโดย
เพราะว่าหนึ่งมาเขาเจ้าก็บอกบ่ฟังเนาะ ขี้ดื้อจักไปซังไปยาแหละ เพราะว่าแต่เด็กน้อยบางผู้ใหญ่นี่ก็ยังบอกยากเนาะ การเป็นครูอาจารย์นี่
โดย
โดยโดย
อืม
ก็เลยว่าบ่อยากเป็นเนาะ
โดย บางคนก็ปีนกำแพงลิ้น
หลักๆคืออยาก
<laughs> น้อง อั่น ทางน้องอิหยังเกาะ
น้องสมปอง
น้องสมปองเดะซะ
บ่ได้ปีนคือเขาบ่
บ่ได้ปีนนำเขาบ่
ปีนแต่ประตูโรงเรียน
เออ <laughs>
<laughs> มันต่ำเนาะตัวนี้
โดย
อ้าว ขออนุญาตหัว พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยืมมาเสียงหัวสาละน้อยไปประกาศ
เอ้ ย เนาะ ปีนแต่ประตูบ่เงียบเนาะ มันต่ำกำแพงนี่
โดย
อืมอ่า
บ่ได้เด้อน้องหล้าเอ้ย เดี๋ยวตกลงมา
โอ้ <laughs> อ่ะจะได้ก็สู้ต่อละเนาะหวังว่า
บางคนก็ขึ้นเพดานพู้น
อืมตาขึ้นไปหยังบัดนี้น่ะ
อื ม
ขึ้นไปลิ้
อา
ขี่ก็หยอกกัน
บ่ย้านตกบ่บาดนี้
โพดโพเนาะบัดนี้
บ่รู้นำเพิ่น
เป็นอันตุ๊กแกบ่เนาะมือเหนียวๆ
อืม อืม
<chuckles>
แต่ก็สู้ๆน้องหล่ะหวังว่าความฝันจะเป็นจริงเนาะ
โดย บัดน้องหล้าไปร่ำไปเรียนเดะสะ
แต่
ย่างไปบ่น้องหล้าหรือขี่รถ
บางทีก็ขี่รถถีบไป บางทีก็ขอไปนำหมู่
หมู่นี่หมู่ขี่รถจักรบ่
อืม
โดย
อ๋อ
โดย ๆ ๆ
หมู่ขี่รถจักรพ่อเพิ่นไปส่ง
รุ่นเดียวกันนี่หมู่นะ
โดย
ขี่รถจักรได้เฉย
บ่แม่น พ่อเพิ่นไปส่ง
เออ คิดว่าเพิ่นขี่เองนะ
แบบว่าพ่อเพิ่นไปส่งแล้วก็ติดรถเพิ่นไปนำเนาะ
โดย
อื
อืม
ม อือ ๆโดย
ทางเอื้อยน่ะบ่ไปส่งน้องบ่ซั้น
บ่มีรถ
บ่มี <laughs> ปั่นจักรยานแล้วไปส่งน้อง <laughs>
แล้วก็ให้น้องปั่นกลับมาส่งบัดนี้
เออให้น้องพากลับมาส่งต่ออืม
บ่ต้องไปเรียนแล้วมื้อนี้
<laughs> ส่งกันไปส่งกันมาเนาะอื
<chuckles>
มจั่งใด
โดย
บัดนี้น้องแก้วมีรู้ว่าน้องมีความฝันและมีหนทางสิหาเงินให้น้องอยู่บ่บัดนี้
ก็หาดอกกระเจียว หน่อไม้คือเก่าหั้นแหละ
คือเก่าคือเดิมเนาะ
อื ม อาชีพหลักๆเนาะ
โดย
อืม
โดย ๆ
ก็อ่าเอิ้นว่าบรรเทาไปแต่ละมื้อละมื้อเนาะไปหามาขายรายได้ก็อาจจะบ่หลายก็ดีกว่าบ่เข้าเนาะเงินก็ได้
โดย โดย
อือดีกว่าบ่หาอีก
โดยแม่น
อือได้มาเทื่อสิบเทื่อซาวก็เราก็ได้ซื้อนั้นซื้อนี้มาก็ดีกว่านั่งนอนอยู่ล้าล้าน้องหล้าเนาะ
โดย
อืม
อืม โดย ๆ ๆ แม่นแล้วเนาะ มื้ออื่นไปเรียนอยู่บ่น้องหล้ามื้ออื่นนี่
อืม
ไป
ไปแล้วเพิ่นเงิน
อา ขี่รถจักรรถหยัง รถถีบ
บางทีก็ไปนำหมู่ ขี่รถถีบไป
เออ
แล้วแล้วแต่บางมื้อเนาะ
ขี่
โดย
อ่าแล้วแต่บางมื้อจะโชคดีมื้อใด
รถถีบไป
โดย
โชคดีก็อ่าติดรถจักรไปนำหมู่
อ้า เอื้อยให้ไปซื้อขนมมื้ออื่นเด้อ
ขอบใจ
ให้ให้ให้แต่น้องเอื้อยเรียนจบแล้ว
โดย เอื้อยเรียนจบแล้วเดะ
อย่าให้เดะ
เสียใจเด้
<laughs> อย่าให้เดะเนาะบ่ได้มีขนมอ้อยเดะนี่
<chuckles> โดย ได้จักมื้อนี่น้องหล้าสิบพันนี่
สองมื้อ
สองมื้อ
โดย
แสดงว่ามื้อละห้าพัน
คือ อืม
ได้หยังน้องหล้าซื้อมื้อหนึ่งห้าพันนี่ได้กินหยัง
ได้กินแต่น้ำ
ได้กินแต่น้ำ
น้ำ
บางทีก็ไปกินน้ำหวาน
อื
อืมแล้วแต่อารมณ์อยากเนาะ
มอือๆ
โดย
อืม
โดย บัดข้าวต้มขนมยังมีอยู่บ่น้องหล้าอันละพันอันละสองนี่
บ่มีอันละพัน
มีอันเท่าใดน้องหล้า
มีแต่อันสองอันสามขึ้นไป
อื
สองสามไป
อันสี่อันห้า
ม ห้าพัน
สองสามก็คือว่าเนาะอันหนึ่งดำอันสองอันนี่แหละเนาะเขาเจ้าบรรจุ
งบมีแต่ส่ำนี้บ่น้องหล้า
โดย
อืม
เออ งบมีแต่ว่าห้า มื้อละห้าพัน มื้อละสิบพันก็บ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
เป็นจั่งใดอั่น
สิบพันต้องได้สองมื้อ
อื
มีมีผู้กำกับให้บ่
ม
โดย
ไผผู้กำกับให้
น้องแก้วบ่
แม่
เออ
อ๋อ
คิดว่าน้องแก้ว
<laughs> ย้านว่าเอื้อยนี่ซั้นดอก <laughs> แม่นแหล้วเนาะเพิ่นก็
<laughs>
หากินหลายแม่บัดบ่มีเงิน
โดยโดย
อืม
ๆ
หนึ่งมาเพิ่นก็อยากสอนให้รู้ว่าอ่าเงินเนาะเงินคำอะมันบ่ได้หาง่ายง่ายน้องหล้าเนาะ
โดย
อ่าถ้าเรามีเราก็กินส่ำเรามีบ่อยากให้ฟุ่มเฟือยคิดเสียแต่ว่าเราบ่มีแล้วบ่มีกินคือหมู่แล้วมันจั่งใดเนาะมัน
โดย อืม
ตัวนี้แหละคิดเอาตัวนี้แหละถ้าเรามีเราก็อ่าพอออมก็ออมแหน่จักหน่อยอืมอย่าเฮ็ดได้คือเอื้อยเจ้านี่
<laughs>
<laughs>
แนวใดเอื้อยแฮ่งประหยัดออมแหล้วเอื้อยนะ
เนาะ ประหยัดอยู่บ่เอื้อยก็
เออ
ประหยัดหั้นแหละ บ่ได้ซื้อหยัง
เออ
แม่นบ่ อืม แม่นบ่น้องหล้า ฮะ
แม่น
อืมซั้นบ่ซะ ซุพ้อจั่งว่าได้แนวเอื้อยซะเนาะ
เออ
อืม
<laughs> เบิ่งหน้าตาก็ยังได้แนวแหละเนาะ อืม
อ่ะ จั่งใดก็สู้สู้ทั้งสองเนาะ ทางเอื้อยก็พยายามหาได้หลายหลายดอกกระเจียว
โดย
โดย
หาหน่อไม้
คันมันเบิดดอกกระเจียวเดะซะน้องหล้า หาหยังบัดนี้น่ะ
หน่อไม้
หาหน่อไม้
โดย
อา อือ ๆ ๆ
ยามนี้น่าจิแม่นจิหล่อเด้อต่อไปจักหน่อยนี่
ต่อไปก็หน่อไม้จิด้อเดะเนาะ
อืม
โดย
ก้านอยู่บ่กบเขียดกะ
การ
ก้านเป็น
ก้านเป็นเนาะ
เป็น
เออรู้อยู่ว่ามันอยู่แบบใด
ฮ้าน
ตามันเป็นแบบใดน้องหล้า
คันฝนตกนี่มันก็สิอยู่ตามแคมน้ำ
อื
คันฝนบ่ตกแบบเขียดน้อยเนาะ
ม
มันก็สิอยู่ตามดินทรายหรือว่าตามแคมใบตองอันนั้นนี่ไป
โดย
ตาตา
คุบเอาคุบเอา
เออ
ตากบสีหยัง
ติสีแดง
<laughs>
<laughs> แม่นตาแมงมุมบ่น้องหล้า <laughs>
บ่
แตงมุมก็สีขาวเนาะ
เอ
เอ
อตากบสีแดงเนาะ
อ อืมแสดงรู้
แต่กี้ว่ายึงไปหุ่งสะลึอยู่นั่น
แสดงว่ารู้จริงอยู่ซั้นเนาะ <laughs> ตอบสีเขียวขึ้นมานี่ฮาเลยนี่
เออ โดยก็ไปก้านเรื่อยอยู่บ่
อืมถือว่าเก่ง
โดย
ก้านมานี่ก้านมากินบ่หรือว่าขาย
อืม
บางมื้อก็กิน บางมื้อก็ขาย
เออ
กะว่าได้หลายแหน่ก็ขายเนาะ
โดย
มันบ่พอขายก็ไว้กินเอง
โดย
โดย
โดย โดย
อืออือ
อา
ไปจั่งใดเนาะสาวน้อยก็มีแต่ให้น้องเพิ่นทั้งสองพักผ่อนเนาะ
บัดนี้เนาะ
ว่าน้องทางน้องสมปองก็เพิ่นพักเรียนก็ให้เพิ่นพักผ่อน
โดยโดย โดย
มื้ออื่นก็เพิ่นก็สิได้ลุยโรงเรียนต่อ
โดย
ฮะทางเอื้อยเพิ่นก็ปลูกมันหาก็ อั่น เซาเมื่อย พักผ่อนเข้มแรงอีก ไปปลูกลุยต่อมื้ออื่นแม่นบ่
โดย
อ่า โอเค
<laughs>
อ่ะ ก็ซั้นก็สิขอกลับก่อนเนาะทั้งสองบัดนี้ ไว้พบพ้อกันในมื้อหน้าเด้อ
โดยโดย
โดยอ่า
โดย
โดยอะ
สบายด
สบายด
ี
สบายดี
ี